อาจารย์เรียนมา
สวัสดีครับ ดูนี่อยู่กับช่องอยู่แบบอีสานนะครับมื้อนี้ มื้อนี้มาเบิ่งพี่น้องได้อีหยังมา อสรพิษ
มันไหลนี่มาวะ
มาอะไรมีเก็ดบ่ โอ้เมนูเด็ดเลยมื้อนี้ บรรยากาศก็ดี ขาดอยู่อย่างเดียว
สาวมานอนนำมีแต่คนโสด
เบิ่งกับเซียนเซียนปองนี่หาปลาชะโดมาก้อยเอ้ยมาเฮ็ดส้ม มื้อนี้ มากับคนดังครับมื้อนี้ พวกน่ะเอฟเฟกต์ก็มีหลายคนดัง
ดังไป
ดังไป <laughs> เอ้ย
ว่าแก๊สมันดีดไปแค่นี้
<laughs> มีสองอัน
เอา โอ้ใส่
<laughs> เป็นไงปาดถุงเจ้าของเลย
เชื้อเพลิงชั้นดี ย่อมสละถุง
เอ้าทำไมกด stop แล้วคือเล่นวะ
นี่เสี้ยนนกนี่คันได้นกอันนี้กินมากินโอ้ยเจ้าสิบอกว่า
ถูกดีๆตามดีๆมันมุน
บอลเรื่องเสียน นี่นะนี่เสียนนกได้นี่
นกกลุ่มนี่แม่มันห้องจุกจุกอยู่นี่
ใครอยู่มันมันบ่ทันได้ใหญ่เนาะกระดูกมันบ่ทันได้ นั่นกระดูกมันใหญ่ ทุบซื่อๆก็ส่งสิมุนแล้ว
เฮ้ย
ดีๆตำดีๆ
บ้านคนนี่นี่บ่แม่นเถียง คุณ มันเยอะ
ส่งใส่ระยะเวลาโดนจักหน่อย
คุณต้นเว้ยเพื่อไปจอบเบิ่งป่า มันกำลังมา
เจอหน้าไม่ก็จะขึ้นดีดอกป่า
นี่มันปล่อยปล่อยไปมันก็ แล้วทำไมออกของวัน
ไม่ จากนี้ ได้เป็นหมอวะ หมอกระทะเป็นกระทะหนึ่งเนาะ
เอาได้ละเอาได้ละ
เออ
เอาบนน้อยมากก็ได้ มาลอยลอยเต้น กินให้เบิ้งนี่ เฮ็ดแก้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวลงโตลงยำรถ
แบบคอมเมนต์เลยนะ
ว่า
ไปบ่ไปสอนบ่ นะ
เออสักหน่อยตอนที่มันคิดอย่างท่านออก เอาได้ เห็นมือได้อยู่แต่จะเห็นหน้า
โอ้ ขาวๆเลยบัน กำลังดีกำลังดี ปากกำลังมุน
ล้างกะเพราล้างกะเพรา
อืม
เด็ดกะเพรา มีวิธีเด็ดไหม
ไม่ต้องเรียนมากได้ แค่นี้ก็โอเคแล้วเนี่ย จัดเลย
อืมมันแข็งเลยเนี่ย
เซฟ
มีเขี้ยวอยู่มั้ง
ใส่ลูกกลางมันก็ได้ กินบ้านๆรถ
ไอ้แก๊ปทำเป็นอยู่แต่พี่ไม่ค่อยเป็น
อ่ามาใกล้แล้วแล้ว ปากใกล้แล้วแล้วก็ได้ใกล้ได้พัดแล้ว
ทำขี้ยาวๆทำยากอยู่
ใกล้ได้พัดแล้ว
วันเดียวจบก็ได้ ใจเย็น
โอ้โอ
ตั้งเลยวะ
้ นี่นะมีแต่ไข่ห้องอยู่เสียดายเด้นี่
มีคนระเบิดบนขึ้นระเบิด
มีตัวเดียวในป่าดิ
ปลาตะไคร้
ใส่เลย
เหมือนระเบิด ไฟสงครามโลก
เออนั่นนี่
โอ้เนี่ยบอกคนดังคนดังติดอีเลียคนดังนี่
ที่ว่าคนนี้เลย เอาเหยียบ
มีสองมีดเนาะก็จะคักเนาะ แล้วแล้วได้สองมีด จับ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  สับแบบไม่ยั้งเขาว่า
เอารถตั้งรถ
หายใจก่อน โอ้เต็มเท่า
มาเนี้ย
เต็มเท่าอันเนี้ย
โอ้เต็มแหเลยมัน เต็มแหยะมัน
มีแต่แนวเดียว
ไม่หวดบ่บ่ได้ไปไปไม่ไม่หวดบ่
แต่แนวเดียว
ยังหน่อย มันได้หน่อยพวดจุดเจียง
อยู่กล้วยเฮ้ยใส่บอลอยู่กล้วย
ยกกล้วยโอ้ยอย่าใส่ถอมันเสียของ
คนละแบบคนละม้วน
มันแม่นไอ้ลาบนกขุมเนี่ยมันได้ได้หน่อยแล้วใส่
ว่าจะใส่ครับเฮ็ดเอ็นูเปียก
เออหัวแห้งๆ เป็นตาแซ่บแต่ละมื้อ ผัดงูเห่านี่
ถ่ายเลยถ่ายเลยลงยูทูบ
คัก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  ผัดจักนาทีครับ
ห้านาที
ห้านาทีหนึ่งบ่ซ้ำเสกโลโซนี่บ่
น้ำตาไหล วัน
สูตรเย็นนั่นสูบน้ำไหนอยู่สูตร ไอ้ เขาปลดล็อกเลยดิ
ขัว
เขาปลดล็อกเลยดิ
ขัวขัวจักหน่อยใส่ผักกันบ่นี่
แมนแมนครับ
ว่า
อ๋อ
สบายเลยไม่ไปจับอันนี้
มาโลดกะเพรากะเพรากะเพรามาโลด
กะเพรามากะเพรามา มากะเพรามาไปเอากะเพราเฮา
นั่งว่าไม่อีกนี่เห็นวันนี้มาเลย
อืม
อ้าวอ้าววิธีเสียกันขนาดนี้
จวดเลย
ใส่เลยเนาะ
โอเคครับ
โอ้ยน้ำ ใส่สำเนียงไว้
ครับผม
อ๋อ โอ้ คักอาหารป่ามื้อนี้
ไปหายากกว่าเก่าเถอะว่าชัด
บรรยากาศบรรยากาศทุ่งนา
บรรยากาศก็ดี แดดก็บ่มีเลยมื้อนี้
ปีกล้วยเห็นกันสองมือที่หลังมาชัดหายแล้ว ปีกล้วยไหม
เอาไม่อย่าหาย อืม <coughs> อืม อ่ากิน
ว้าว
หอมหอมหอมมาอยู่ใต้ร่มเป็นหอม
เดี๋ยวคนให้ผมนะ
โอ้เป็นแต่กินพี่น้องเอ้ย
ไอ้คนให้ผมนะ อะไร
เออ
เอาให้เซียนปองคงคนไปถ่า
เสือว่าได้ใส่ได้ว่าสุภาพ
บ่เป็นหยังดอกแต่ในแบบเขาถ่ายแบบเขายังถอดถอดเสียดอก
มันจะเห็นพุ่งแล้ว
แต่มีอย่างหนึ่งอย่าแลบออกมาแค่นั้นล่ะ
โอ้ วัน
เอาอย่างลิ้นไปแล้ว
ลิ้นออกมา
โอ้
โอ้
ใส่น้ำตาลไหม ชอบใส่ก็จัดเลยน้ำตาล
ใส่จักหน่อยก็ได้ได้มันเนี่ยมันรสชาติมัน
อืม มาไอ้น้ำตาลเนี่ยให้น้องนะเดี๋ยวคนให้
รสชาติมันจักหน่อยนิดๆ โอ้ขัวแห้งๆหน่อยนี่
อ่า
อ๋อ
ใส่ละ
อยู่ในอยู่ในถุงอะไร
น้ำตาลอยู่ในถุงครับ
อยู่ก้นมูล มาม่าอยู่
นี่ละแนวเสียบของปลานี่เนี่ย
โอ้ สิบปียี่สิบปีมันจึงได้กิน
บอกก็โดน
พอโดน แต่หน่อยซ้ำแต่หน่อยจนใหญ่อยู่
อายุยี่สิบห้านี่ไม่สิบปียี่สิบปี อะไรวะอ๋อลงใส่นี้
เบาจังหน่อย
โอ้ไก่เป็น
โอ้
พ่อ
เออ
โหชีวิตขาดหวาน
โอ้ บ่ต้องใส่หลายเพราะหวานอยู่แล้ว
เนอ
ทุกอย่าง
ตั้งบ้าน
หวานทุกอย่างดิ
อืม
เบาได้เมียไหม เบาได้เมียไหม
เซียนเซียนเซียนปวงก็มีคารมเดี๋ยวมื้อนี้
ยัง ยังไอ้ว่า ไอ้นั่นแหละได้เป็กแก๊บของแก๊บไปเป็กนึงเหรอ
เบาชัดชิมโอเคละ
เอาซีมันกันนะใส่นอใส่นอช้อนเนาะ
เอา ทอดมา
ช้อนเนาะ เอาไปเอาไป ชิมจังหน่อย อืม
โอเคป่ะ
โอเค
โอเค
ผัดแห้งอีกบ่
พอแล้ว
ว่าเราบ่
อืม ประมาณนี้
แซ่บไปเนาะ
อืม
อืม
แห้งเกินมันก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ พอดีแล้วเนี่ย กำลังโอเค
อืมคักคักคัก
ตั้งแต่ซื้อแหใหม่ๆตั้งแต่สิบเอ็ด
คักคักมัน
ว่างไม่ใช่
เออได้เทใส่นั่นล่ะ
โอ
จะได้ล้างเลย
้ มาพี่น้องแล้วแล้วบ้าน
อ่ะจวด
น้ำแล้วบัดเนี่ยน้ำแล้วบัดเนี่ยน้ำแล้วบัด
แล้วแล้วบ้านนี่ผัดเผ็ดบ้าน
เฮ้ยเอาไปก่อน
คักขนาด
เอาไว้บ่ลงลงได้โอ้แต่ว่า
เก่าเฮาสิแห้งบ่นี่เก่าเฮาสิแห้งบ่
แห้ง
อันนี้เมนูหยังนี่
อืม
เมนูหยังนี่
หมกหมก หมกถ้วย
มกมกแบบแบบสูตรใดนี่สูตรสูตรเหนือบ่
สุดท้ายนั่นตัวมีพริกแกง
สูตรเหนือสูตรเหนือ โอ้ อยู่กับเซียน โอ้ยเอา เสียบๆเออหาข้าวให้ปู่ให้ย่ากินนะเด้อ
เฮ้ยเอากินอยู่เลย ไม่ยากหรอก
ซ่อนสดบ่
ลงวงแชทมาเด้อครับลงวงแชท
ในงานได้ใครอยู่ ไปบ่ได้มันเป็นประเด็น
โอ้ยผัดเผ็ดงูเห่าเด้ออย่าให้เจออีกเด้อบัดนี้อย่าจะว่าแซ่บแล้วก็จะเอาให้
เอ อ
อืม
เจออีกเด้อสิว่าอยู่เว้ย
ให้เจออีกได้กินอีกบ่
มาเด้อเนาะมาเด้อพ่อใหญ่
อื อันนี้มันข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวฮื้อนี่
เห็นอ้ายเขาก็ว่าพ่อใหญ่เบิด
กำลังเลยมั้งนะ
หืม
แล้ว
กำลังกำลังติด
มันข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวฮื้อสิมึงดูว่าเป็นไงรสชาติ อืม
โอ้
กูจะว่ากูเอากูลาไปพักกินกูว่า
ไม่พอดีพอดีไหม ไอ้นั่นน่ะ หมกหม้อน่ะพอดีบ่
อืมแซ่บมั้ย
ที่หมดเด้อ
อืมพอดีละ
เนี่ยแซ่บว่ะ
อืมก็อยู่ก็อยู่
นักหัว
มาเถอะ
อืม
คัดแล้ว
เป็นยังไงรสชาติ
จากที่อดหลับอด
เจียนปอง
อืม
นอนมาครับ
เป็นยังไง
โดยน้ำพักน้ำแรง ในในในป่า
โอ้โหไทยบ่
ตื่นมาก็มากินข้าวเลยใช่ไหมตื่นมาก็มากินข้าวเลย
อืม
เราอดนอนมาน้ำพักน้ำแรงครับ
อืม
มาแล้วครับได้ดาวมาแล้ว
เฮ้ย ขนาด เป็นจะได้อีกบ่
ได้น่ะเนาะ
เป็นจะได้พ่ออีกบ่
มันหินบ่นี้มันยัง
บ่เหลือบ่เหลือขันมายังบ่ขึ้นมึงตุ้งแล้ว ว้า
อืมแซ่บ อืมวืด
เอาหมกปลาหมกปลาเอาไปทั้งนั้น
เดี๋ยวเด้อวืด
เออ
แต่ว่ามันงูเห่าเผือกมันหอน แต่งูเห่าเผือกมันหอนอยู่
พี่เดี๋ยวรออีกสักครึ่งชั่วโมง
เผือกเผือกกินมาได้ในขี้ได้
อืม
เผือก
รออีกครึ่งชั่วโมงพี่รู้ผลโทษเด้อมือเด้อ
มันงานกันอยู่บัดกินแล้วบัดอ้าพ่อ
อืม
บ่เคย
แฟนกันได้ ได้
เมียน
กินอยู่เนี่ยเคยกินอยู่
อืม
เคยกินดีงูดียังกินนั่นล่ะ
บ่จะเอาพิษเอายังมันออกใครอยู่
ตัดหัวเดียม
เมื่อก่อนนะ
อืม
บ่เหลือแล้ว
ถ้าพี่พี่แรงสุดคืองูเห่าดินเนื้อมันเนี่ยโอ้โห กินโคตรร้อนเลยงูเห่าดินน่ะเห่าปวกน่ะงูเห่าปวก
อืม
โอ้สุดยอดเลยแก๊ป
อย่างร้อนเลยนะ
ร้อน
เออ
งูเห่าปวกเป็นไงฮะ งูเห่าหรือปวก
งูเห่าแต่ไปเห็นปูอ่ะ
เจ้
อืม
เห็นปวกอีก
ไม่เห็นจอมปลวกมัน
แต่เห่า
อื
เลยเห่า
ม
<laughs> งูเห่าปลวก
เห็นปวกอีกบ่
เออ
อย่าคักหลาย
อย่าเตี่ย
พอ
หลักฐานเหรอ
ยังเดี๋ยวที่ไหวอยู่
เอา
แสดงว่ามันมันยางไปเห็นจอมจอมปลวกบ่แล้วมันเลยเห่าแม่นบ่แม่นบ่
อืม อื
อืม
ม
มันเป็นจังซั่นอ๋อ
เขาเรียกบอกควบกันมาตอนเนี้ย
เออเอองูเห่าปลวก
งูเห่าปวก
งูเห่าปวก
อืม
โอ
อืม้
โอ้นี่บ่ที่มาเดี๋ยวว่างูเห่าปวก
อย่างอีดังอีก
โอ้
ปวดหัวน้ำมุกนี่ อย่างก็มีดังอยู่
อืมร้อน
อืมอืม อืม
มาหน่ายลีเนาะ
อืม
มันเข้าเราไป
ร้อนเอาอยู่เด้อ
บ่
อืม
ไม่เป็นไรมัน
แต่ซอนครบเบิดได้
มันร้อนฮะ
คนเนี้ย
บ่บันทึกเข้าปั้นบ่ได้อะนะ
อ๋อนี่เอา
นี่
บ่
เอา
ช้อนตักนะ
หมายถึงว่าช้อนครบหมด
อ๋อ
งวดเนี้ยได้ก่อนมาเนี่ย
ภาษาไทยเหรอภาษาไทยว่าอย่างเอา
อันไหน
อันนี้
ข้าวอันไหน
เอาแก๊ปนี่ข้าวข้าวมันปั้นไม่ได้นี่
เอา ไอ้
ภาษาอีสานมามันเหนื่อยเหรอ
มันเหนื่อยเออมันเหนื่อยอ่ะ
มันใหญ่ภาษาลาวว่าข้าวจาน
เอา
จานเหมือนกัน
เออข้าวจาน
เดี๋ยว
บ่
อี
จานมา
บ่
อีสานไอ้
อีสานมามันเหนื่อย
ภาษาอีสานมันละคำอันเหนื่อยนี่ไปว่าหยังอันทางทางเหนือทางเหนือนี่
มันเหนื่อย เขา
ภาษาไทยที่ว่าข้าวเปียก
อืมเขาเปียก
ไม่ใช่หรอข้าวเปียก
ข้าวแฉะข้าวแฉะ
ไม่ใช่
บ่แม่นบ่แม่น
ข้าวแฉะข้าวมันแฉะ
เขาแฉะเขาแฉะ
มัน
อืม
โอ้
ข้าวมันแฉะข้าวแฉะ
ข้าวแช่
อืมแต่คนอีสานว่ามันเหนื่อย
ข้าวแฉะพี่
เออเออ
อ่า ภาษาลาวอ่ะ
อืม
ข้าวมันใน
เขามันในเหรอ
ของมันใน
แม่นติ
ไม่เอา
บ้านอ้ายเอิ้นเขาเหนื่อยมันโอ้ยมันเหนื่อยมา
เขาเหนื่อย ทางทางทางเหนือเด้เป็นจังไดไอ้
ทางเหนือบ่ไอ้เว้าลาวตัว
<laughs> เอาภาษาเหนือเขาบอกจั่งใดมันแฉะนี่
จากแล้ว
ฮะ
เอา
เหนือไหมวะ
คนเวียดนามติ
อืมงบแนะนำ
กินข้าวอยู่บ่เลย
คนภาคกลางมั้งผมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาอื่นก่อน
เออคนภาคกลาง
กินข้าวเจ้ากินข้าวเจ้า
แม่นอยู่บ่คนภาคกลาง
การข้าวแช่นั่นแหละข้าว
นะ
อื
ข้าวเจ้าก็ได้
สุโขทัยบ่เอ้ยพิโลกพิโลกกลาง
ม
โลกกลาง
เป็นโลกกลาง
เหนือตอนล่าง
กลางเมืองหรือกลางอำเภอ
กลางป่า
กลางบ่าว
เจ็บอยู่ไหนข้าราชการ ข้าราชการ
ตักมาสดตัวเนาะอืม
อืม
ข้าวเหนียวนี่นี่แต่ว่ากินแบบไทย
อืมครับ
กินแบบอันเวียดนาม
อร่อยเหรอ
มันก็เหนียวสมชื่อเลยล่ะ
อืมกินแบบนี้นะไม่ได้หรอ
อืม
ชัดเลยแล้วเป็นยังแล้ว ตัวขาวนะ พอดีกิน
บ่ได้กินแม่นบ่
หั่นเนี่ย
สบายเนาะ
กิน เฮ็ดจั่งใดกิน
หัน
เอาอีกแล้ว สบายเนาะลีอยู่ลีกินแต่เพิ่นข่าคองอยู่คนเดียวเนาะบ่ไปเซไป
เออ เออ ห่วย
ข่าอย่างนี้กินอย่างนี้แหละ นี่นะบ้าข่าอยู่แค่นี้ก็บ่นี่
อืม
นำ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  ที่จริงมันจะขายอีขาวเด้แต่อีขาวมันขายยาก
กิน เออ
มันก็เลยขายอีด่างนี่
อืมสมส่วนบ่
อีด่างอีขาวนั่งนี่ปั๊บนั่งนี่ปั๊บขายยากเลยมาลุ่มนี่เลย
อื ม อันนี้เหตุผลที่ว่าถูกรุมนี่นี่ดอก
อืม อืมเหตุผลของเสือกลุ่ม
ป๊า ดเป็นเรือโตนเนาะสามรุมหนึ่งไหม
ยากเรื่องเรื่องของหมาเขากับมันยาก
ไม่รุ่นนี่เนาะ
ไม่มีอะไรจะวิจารณ์แล้วนะ วิจารณ์หมานะ
ไม่ มันก็แก๊บเราอยู่ทุ่งนาได้ทุกอย่าง อืม เอ้า
เอ้า
อีว่าง
เจ็บนะ
อืม
เป็นจั่งใด
เยอะนะ
เรียบไป
เดี๋ยว
มา คำนี้ไหม
ต้องเอามัน
มามาพี่น้อง
มัน
อืม
กำลังแซ่บครับนี่
ไลฟ์สดเหรอ
อื
ไม่ไลฟ์สดป่ะน่ะ
ม
มา
อ๋อ
ลงไม่ตัดลงยูทูบ
อ๋อลง ยูทูบ
เอาลงอ่ะเบอร์หน้า
เออตัดรถ
เดี๋ยวเราก็ไปตัดดอก
ไว้นะ เบอร์หน้าไว้เวลาเอาลง
ลิขสิทธิ์บ่
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
ไม่ซื้อไม่
ฟ้องศาล
เดี๋ยวฟ้องศาลนะ
อยู่ในจ้างทนายติเนี่ย
ไปได้ไงฟ้องศาลเอ๊ะไม่ได้
ง่วย ปาตู้ซ้ำดาราบ่ตัวนี้
มันเพชรมันนี่เรือมันฮอนงูเห่าในตอนเนี้ย ฮอนด้วยแต่เดี๋ยว
ลงไปแล้วแล้วประธานมีผู้สาวเขาสนใจคอมเมนต์มาโอ้ยผู้บ่าวเสือดำจังไหน
อ่า
เออ
ผู้บ่าวอสเนาะอาสาเนาะเมืองเสือ
รอเดี๋ยวมา
<laughs> ว่าอาสามาเลย
อสนี่คือตำแถวทหารตำรวจบ่หรืออาสาหมู่บ้านนี่
เอออาสาเออเลยล่ะว่าอาสา
ตาตาเรียนถึกตีบริษัทจากเทศ เสื้อตัวนี้
อืม
ไปถึกไปถึกตีอยู่ร้านเลยริมคลองนะ
อืมประสบ
บ่ใส่เลย
ประสบการณ์หลายเสียตัวนี้โอ
ตัวการลาย
นี่มันรอ มันก็ยากเลย้แหละความรอว่าแล้วอย่าอย่ารอ
อืม
อืม
รออยู่ผู้เดียว
อืม
อืม
อย่ารอ
สิออกจากร้านแล้วมึงนะไปกับ
เออ
อืม
บักปอน
เออ
ไอ้นางทีคิงกำลังตัวเด็กสร้างเด็กไปสร้างเพื่อนกำลังหาเอา
อืม
เต้นนะหอนอาหาร
อืม
เอาจากสี่คิงสี่ยันแล้วเขาก็เต้นของเขาแล้ว
สีไหน
โอ้ยบายกับงอนดนนี่แหล้ว
อืม
ปาดผมเต็มหมดคน
อืม
อยู่ที่กระตีกันไหมคนเฮาก็ได้
ว้า ดูเนาะ
ว่าแม่นเขาหยอกเขาทักทายแบบ
หยอกแห้งโพด
เขาทักทายแบบฝรั่งเศสบ่
หยอกแห้งโพด เป็นเป็นหัวหน้าใหญ่เขานะเป็นโซ่ลูกน้องทีนี้เป็นลูกพี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อืม
ไม่เขามาผู้เดียวซื้อดอก
ลูกพี่ต้องเขา อืม
เขาเรียนได้ไม่น่าหลายคนเขาก็บ่เฮ็ด มันไปเป็นซิปไปด้วยเขาก็บ่กล้านอนไปผู้เดียวผัดนั่งสองคนก็เฮ็ด
อืม
เนี่ยมีแต่แนวแซ่บ
หยำไหม
แซ่บแซ่บแซ่บ
ได้ไป
บ่เสียบเนี่ยเดียวนั่นล่ะ
ข้าวติดมือ
เข่าติดมือ
แซ่บครับ
อ่ะข้าวเหนียวด้วย
อืม
สมชื่อ
ว่ามันจะเหลือใจเนาะ
ว่าแล้วปัตยัดลงแล้วว่าเอาคือจะเอาขึ้นแนวได้วะวะขึ้นได้ใจ
นุ่ง
มันโลกว่าโลกได้อยู่มันอยากว่าขึ้นนั่นแหล้ว
มันก็ไม่ได้ตักเอาจังซี่เนาะ
อืม
เอาขึ้นนี่รู้บัวดวดเอ้ยไอ้รู้บัวเนี่ยภาษาภาษาอีสานอีก
อันนี้ บ่าวชัดอันนี้ผัดเผ็ดงูเห่าอันนี้หมกปลา
อืม
มุกหม้อ
หมกปลา
อันนี้อาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่น
อืม
ปาด
อาหารเส้นมา
อืม
สั่งตรงจากญี่ปุ่นมาเลยเนี่ย
อืม
รู้สึกประมาณ
ยมามา
อืม
โอ้
รู้สึกประมาณ
โอ้
อืมอืม
นี่บ่
รู้สึกประมาณ
โอ้นี่นี่เป็นภาษาญี่ปุ่นบ่นี่โอ
อืม แมน้
อาหารเมนูเนี่ย
อืม แมน
โอ้แข็งติด
รู้สึกมารู้สึกประมาณ
เออน้ำมันด้วย
ต้องล้างมือหน่อย
นี่ อาหารญี่ปุ่น แซ่บแซ่บ อืม
ที่มันที่มันกินลำบากนะเนี่ยเนาะ
อืมนะ
ไม่มาหน้าเป็นสิบ่
ลูกหูลูกหู ว้าวแซ่บ ผัดเผ็ดงูเห่าแซ่บแซ่บ
เช็ดน้ำมันไอ้ขอน้ำมันให้หน่อย
มันบึบบึบมา โอ้ย